สวัสดีครับกับผมนายพัชรพงค์ ทสารนะครับ เป็นนักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/4ครับ วันนี้นะครับจะมาแกะสลักเกี่ยวกับลาย กุหลาบจากมะเขือเทศ แล้วก็ลายใบไม้ฉลุจากหัวไชเท้านั่นเองครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ เราจะเตรียมนะครับก็มี 1. มีดแกะสลักนั่นเองครับ อันที่2นะครับก็เป็น ถาดรองผลไม้นั่นเองครับ อันที่3นะครับก็เป็น ผลไม้นั่นเองครับ ลายแรกที่เราจะแกะนะครับ วันนี้ก็คือลาย ดอกกุหลาบนั่นเองครับ จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ลายดอกกุหลาบนะครับ เราจะเลือกผลไม้นะครับที่มีลักษณะผิวที่ เรียบเนียนไม่ขรุขระมากจนเกินไปนะครับ ถ้าเราแกะออกมาแล้วมันจะลายไม่สวยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะดูตรง ขั้วตรงนี้มานะครับ แล้วก็จะเฉือน เข้าไป ประมาณหนึ่ง หนาๆเลยนะครับ ได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะ เลี้ยวโค้งนะครับ แล้วก็จะเฉียงมาแบบนี้ แล้วก็เฉือน ทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ไม่หนาจนเกินไป ไม่บางจนเกินไปนะครับ ทำแบบนี้เรื่อยๆครับ การแกะสลักลายกุหลาบนะครับต้องใจเย็นมีสมาธิสติต้องดีนะครับ ไม่ทำอะไรจนเกินไป แล้วก็จะเฉือนตามรอยไปเรื่อยๆนะครับมะเขือเทศนี่ก็เริ่มที่จะเกือบสุกแล้วครับก็เลยมีความเละนิดหน่อยแต่ว่าก็ทำได้ครับ แล้วนะครับต่อไปเราก็จะใช้ การม้วนนะครับ การม้วนนะครับก็ม้วนตามรอย ของมะเขือเทศมาเลยครับ ม้วนมาเรื่อยๆเลยนะครับ ให้มันได้ตามรอยมานะครับม้วน ถนัดด้านไหนก็จับได้ตามสะดวกเลยนะครับ แล้วก็เอาฐานตรงนี้นะครับ ปิดหัวไว้แล้วก็นี่ดอกกุหลาบของเรา ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับโหจะเล่นมุกอีกแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับลายดอกกุหลาบนะครับเป็นลายที่ ทำง่ายสวยงามแล้วก็ รับประทานอร่อยแน่นอนครับ ลายที่2ก็จะเป็นลายใบไม้ฉลุนั่นเองครับลายใบไม้ฉลุนะครับเราจะใช้หัวไชเท้านะครับขนาด นี่เลยครับ หัวไชเท้านะครับคุณสมบัติก็ต้องมีความสดใหม่ดูตรงขั้วได้เลยนะครับสดใหม่ของแท้แม่เอ่ยแม่กองนั่นเองครับไม่ใช่แม่กองนะครับก็คือ แม่เขมราชนี่เองครับซื้อที่เขมราชนะครับ ลักษณะของมันนะครับก็จะไม่มี การโค้งงอ ลักษณะจะเหยียดตรงแบบนี้ แล้วก็ อวบอิ่มแน่นดูน่ารับประทานนั่นเองครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะ ถ้ามีขนาดยาวมากนะครับ เราก็จะ หั่น ครึ่งนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับก็จะทำการ เฉือนบางๆนะครับ โดยที่เราจะทำ ใบไม้นะครับ ก็มีการเฉือนบางๆ นี่นะครับ ประมาณนี้ ได้ความบางประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ใบไม้ จากหัวไชเท้าความหนาบางตามความต้องการของเราแล้วนะครับ ต่อไป จะไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการทำใบไม้ครับ และขั้นตอนการทำใบไม้นะครับ เราก็จะทำ จับ มีดนะครับ เหมือนเราจับดินสอปากกาครับ เราก็จะ เฉือนแบบนี้ แล้วก็ลากยาวมาเอียงๆนิดหนึ่งให้มันเป็นรูปโค้งๆนิดหน่อย แล้วก็จะทำให้เป็นรูปใบไม้ครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ก็ทำให้เป็นรูปใบไม้เลยครับ ปึ๊บ ได้ประมาณนี้นะครับ จะตกแต่งให้สวยงาม ก็ได้ครับ แล้วแต่ความต้องการของทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะ ทำเส้นกลางใบนะครับ เส้นกลางใบนะครับ เราก็จะวัดจากนี่มาถึงตรงปลายใบของเรา โดยที่จะไม่ชิดกับปลายใบมาก เพราะจะทำให้ปลายใบขาดนะครับ ก็จะประมาณนี้ ลากยาวมาปึ๊บตัดประมาณนี้ แล้วก็เอียงนิดหน่อย ได้เส้นกลางใบประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหลุมด้านข้าง ที่เราจะทำนะครับ โดยเราจะ ทำเอียง มานิดหน่อย ลักษณะหลุมนะครับ ก็จะเป็นไม่ใหญ่หรือไม่เล็กจนเกินไปครับ เอียงนิดหน่อยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ สุดท้ายนะครับ ประมาณนี้ครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะทำเช่นเดียวกันครับ นี่ครับโดยเราจะอ้างอิงลักษณะของใบอีกด้านหนึ่งเป็นจุดอ้างอิงครับโดยเราจะทำเอียงมาหน่อยนะครับ เราจะไม่ทำตรงจนเกินไป ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำให้เหมือนรูปใบไม้มากขึ้นนั่นเองครับ โดยการ เฉือนด้านขอบแบบนี้ครับ ลักษณะการที่จะเฉือนด้านขอบนะครับ เราต้องดู หลุมที่1กับหลุมที่2ตรงที่ว่างของหลุมที่1ที่2นะครับ เราก็จะ ทำการ เฉือนขอบมาแบบนี้ครับ นี่ครับ เราก็ได้ขอบแบบนี้ครับ นี่ครับ เราก็ได้ขอบประมาณนี้ ด้านหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันครับ นี่ครับเราก็จะได้ใบไม้ลายฉลุที่เราต้องการแล้วนะครับ สวยงามนั่นเองครับ สามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เราจะตกแต่งเพิ่มเติมตามความต้องการของเราเพื่อความสวยงามมากขึ้นก็ได้ครับ ต่อเป็นการจัดจานนะครับ การจัดจานนะครับเราก็จะนำกะปินะครับมาเป็นอาหารหรือผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองครับ ต่อไปครับเราก็จะนำลายดอกกุหลาบและลายใบไม้ฉลุนะครับ มาจัดจานกับอาหารของเราเพื่อให้เกิดความสวยงามและน่ารับประทานนั่นเองครับ และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับลายการแกะสลักลายดอกกุหลาบ และการแกะสลักลายใบไม้ฉลุนี่นะครับ ก็จัดจานใส่กับกะปิใส่จานอย่างสวยงามเลยนะครับ ก็จะมีผักตกแต่งด้วยครับ นี่นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราทำเสร็จสิ้นนั่นเองครับ ยังไงนะครับก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้กับอาหารอื่น หรือว่าจะไปประยุกต์ใช้กับลายการแกะสลักอื่นได้ครับ ขอบคุณครับ